สวัสดีครับ เจี๊ยบ อุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ <coughs> ขออภัยครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ พระสมเด็จ วัดรังสีครับ กทม.เรานี่แหละครับ สมัยก่อนนี่เป็นวัดที่ติดกับวัดบวรครับ แต่ปัจจุบันนี้เป็นวัดบวรแล้วครับ เป็นพื้นที่ของวัดบวรทั้งหมดเลยครับ นี่เป็นวัดรังสีครับ สมัยก่อนครับ เป็นพระเก่าครับ พระเก่าพระโบราณครับ ประมาณ100 กว่าปีครับ นี่ครับ ให้ผู้ชมผู้ฟังครับ เป็นพระที่ถูกลืมนะครับ พระวัดรังสีครับ วัดรังสีครับ ตามประวัติของคนเก่าคนแก่สมัยก่อนเขาเล่นกันนะครับ เขาสะสมกันนะครับ พระนี้ค่อนข้างจะมีราคาอยู่นะครับ สมัยก่อนครับ แต่ปัจจุบันนี้ถูกลืมกลืนหายแล้วครับ ครับ เป็นพระที่แบบพวกเซียนเขาบอกไม่เล่นครับ เพราะเขาดูไม่เป็นหรืออย่างไรเราไม่ทราบได้นะครับ นี่เราพูดตามความจริงนะครับ เป็นสัจธรรมครับ ความจริงเป็นสัจธรรมครับ ครับ พวกเขาไม่มีครับ ไม่มีปัญญามีครับ พระมันน้อยครับ ไม่สามารถจะครอบครองได้ครับ แล้วก็ไม่สามารถจะเลียนแบบเอาออกมาทำสตอรี่ได้นะครับ นี่ครับ เป็นพระเก่าครับ พระ100 กว่าปีครับ วัดรังสีครับ ตามประวัติของคนโบราณนะครับ ครับ พระวัดรังสีนี่ประวัติความเป็นมานะครับ คนโบราณเขาพูดกันนะครับ มีวัดรังสีไว้ในชีวีไม่วายบางนะครับ ไม่วายบางนะครับ ครับ นี่ตามประวัติของคนโบราณครับ อย่างผมนี่เคยได้ยินครับ อายุก็ 81 ปีนี้แล้วครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ผมทำคลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์ครับ พระนี้เป็นพระที่น่าสะสมและน่าติดห้อยติดตัวนะครับ ไม่ใช่ไปเก็บเอาไว้ในบ้านนะครับ ควรจะห้อยติดตัวครับ พระนี่เป็นวัดรังสีครับ มีไว้ครอบครองชีวีไม่วายบางครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นพระเก่าครับ พระอายุน้อยกว่าสมเด็จพุทธจารย์โตเล็กน้อยครับ ครับ สมัยก่อนนี่วัดติดกับวัดบวรครับ เป็นวัดรังสีครับ อยู่ในกรุงเทพเรานี่แหละครับ วัดบวรปัจจุบันนี้ เอาพื้นที่เป็นวัดบวรทั้งหมดแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เป็นพระเก่าแก่นะครับ พระสมเด็จครับ เนื้อเก่ามากครับ ท่านดูครับ รอยยุบย่นย่อนะครับ ไม่สามารถจะเลียนแบบได้นะครับ ของเลียนแบบมันจะสวกๆครับ เบอร์เบอร์ครับ ครับ ไม่ยุบย่นย่ออย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นพระแท้นะครับ เป็นพระที่น่าใช้ติดตัวนะครับ ครับ ครับ ตามประวัติของคนโบราณเขาสะสมกันนะครับ ผมก็เป็นคนโบราณครับ อายุ 81 แล้วครับ ย่าง 81 ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ ผมจะถ่ายทำให้ท่านดูครับ เอาคู่เลยครับ สององค์ครับ พระขององค์นี้เขาจะองค์ไม่เหมือนกันแทบทุกองค์นะครับ ถึงจะเป็นบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันแต่ก็ไม่เหมือนกันครับการยุบย่นย่อมันไม่แตกต่างกันไปครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจนะครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำด้านหลังให้ท่านดูก่อนครับ ให้ท่านดูแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคู่ให้ท่านชมครับนี่ครับ ความเก่าครับความแห้งครับดูครับ ของเลียนแบบมันทำไม่ได้นะครับ ครับ อย่างนี้ครับพระจะถูกลืมครับ หรือบางคนก็บอกว่าไม่เล่นครับเขาเล่นไม่เป็นหรืออย่างไรเราไม่ทราบได้เลยครับท่านต้องไปหาข้อมูลเลยครับ ครับพระที่ถูกลืมนะครับ จะถูกลืมหมดแล้วครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับเป็นพระที่น่าสะสมมากนะครับดูและชมครับชมครับผมจะถ่ายทำไวๆครับให้ท่านดูครับ เดี๋ยวผมถ่ายคู่ให้ดูครับ พุทธลักษณะขององค์พระมันจะไม่เหมือนกันทุกองค์ครับ การยุบย่นย่อก็ไม่เหมือนกันครับนี่ครับ ดูและชมและฟังและชมอย่างเข้าใจครับพิจารณาด้วยนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้ไม่ใช่หรือไม่ครับนี่คือวัดรังสีครับ มีไว้ครอบครองชีวาไม่แวใบบางไม่บางเบา ไม่บางวายนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับความเก่ามันทำไม่ได้ครับมันจึงพระที่เขาถูกลืมครับ ครับ ครับพระก็มีเยอะมากครับ แต่มีแต่ในกรุงเทพนะครับที่ผมพบเจอครับ ต่างจังหวัดก็มีพบน้อยครับน้อยมากครับ จะไปถึงคนสมัยก่อนนี่เขา บูชาไปก็มีนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังเข้าใจครับ นี่ครับเป็นพระสวยนะครับ เนื้อก็ ลักษณะเป็นเนื้อหาสาระนี่ครับ ครับเหี่ยวย่นแย่แยกยุบย่นย่อครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ เดี๋ยวไว้จะถ่ายความให้ท่านดูทั้งคู่นะครับ ครับพระนี่เป็นพระที่น่าใช้มากนะครับพระที่น่าติดตัวนะครับ ครับผมจะถ่ายสององค์เป็นคลิปเดียวเลยครับ เพราะพระมันจำนวนเยอะครับไม่สามารถจะถ่ายทำได้ขนาดนั้นผมทำไป500กว่าคลิปแล้วครับ ดูและชมครับนี่ครับ นี่ก็อีกพิมพ์หนึ่งครับเห็นไหมครับ พุทธลักษณะครับความเก่าครับเนี่ยครับ ความผุดขึ้นจากในเนื้อนะครับโปะแต่งไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ค่าโปะแต่งนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับผมให้ข้อควรสังเกตที่ชัดๆครับ นี่ครับเป็นพระที่น่าใช้นะครับนี่ครับถ้าอย่างนี้ของใครก็แท้ครับดูครับสะสมได้ครับห้อยติดตัวได้ครับ เป็นสิริมงคลแน่นอนครับเป็นพระที่มีพุทธคุณดีครับ ตามที่ผม สืบทราบมานะครับเป็นความรู้ส่วนตัวผมนะครับ ท่านจะฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ดูไปด้วยกันครับนี่คือครับความเก่าต้องดูเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ พระร้อยกว่าปีนะครับอย่าให้เขาเอาเลียนแบบมาทำนะครับ มีพระหลายรุ่นครับ พวกนักสะสมหญิงชายทั้งหลายเขาทำเลียนแบบออกมาแล้วเข้ามาสร้าง story นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ผมจะไม่สร้าง story เลยเด็ดขาดครับ ส่วนตัวผมนะครับ วันนี้ไม่พาดพิงถึงใครนะครับ ครับ ครับ ใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ดูและชมครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ ผมถ่ายทำให้ท่านดูจนจบครับ ความเก่าท่านต้องรู้เป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ พระ100 กว่าปีนะครับ อย่างน้อยก็120 ปีขึ้นไปแล้วครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ความเก่าครับ อย่างนี้เช่าได้นะครับ ถ้ามันไม่แพงมากนะครับ เป็นผ้าที่น่าติดตัวประจำกายนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับสององค์ครับ ถ่ายทำสององค์พร้อมกันครับ แท้ทั้งสององค์นะครับ ครับ แต่บางคลิปผมก็ถ่ายเอาของเลียนแบบมาให้ดูด้วยนะครับ ของเก๊นะครับ ให้ท่านดูครับ อันนี้ของแท้ทั้งสององค์นะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังไปด้วยกัน ชมไปด้วยกันครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับ สิ่งที่เรายังไม่รู้ยังมีอีกมากมายละครับ นี่คือพระวัดรังสีครับ ครับ ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าต่อครับ ครับ นี่ครับ ครับ พระวัดรังสีเป็นพระน่าใช้นะครับ น่าเก็บติดตัวครับ ครับ มีท่านไว้ไม่ชีวาไม่วายบางครับ ครับ ตามประวัติของคนโบราณนะครับ อย่างผมนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นคนเก่าคนแก่ครับคนโบราณครับ 81 ย่างแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับ อย่างนี้พระนี่น่าสะสมนะครับ ถ้าไม่แพงมากก็น่าจะเอาไม่ใช้นะครับ เอาติดตัวติดกายไว้ครับ ไม่ค่อยเจอแล้วครับ พระนี่ครับ นี่คลิปผมนี่แหละครับ คิดได้เลยเอามาทำให้ลงให้ท่านดูครับ แต่เป็นพระที่ถูกลืมครับ เป็นพระดีนะครับ มีพุทธคุณสูงนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ แท้ทั้งสององค์นะครับ อย่างนี้ครับ ครับ แต่คนละแม่พิมพ์ครับ ครับ พระพิมพ์เดียวกันการยุบย่นย่อก็เหมือนกันครับ แต่ถ้าเหมือนกัน 100% เลยท่านต้องคิดได้เลยนะครับ ว่าเป็นพระโรงงานหรือไม่ ท่านต้องชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ชมองค์เดียวก่อนครับ องค์นี้ครับ เดี๋ยวเก็บองค์นี้ลงครับ ถ่ายพอสมสังเกตให้ท่านดูได้ชมครับ พอแค่สังเขปครับ พอสังเกตครับ นี่เป็นพระวัดรังสีครับ ครับ มีไว้ครอบครองดีนะครับ เป็นพระพุทธคุณสูงครับ ครับ อย่างนี้นะฮะ ความแห้งนะครับท่านต้องดูนะครับ การยุบย่นย่อครับ จะพุทธศาสนาเนี่ยจะยุบย่นย่อเป็นคล้ายๆสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ มีอายุก็ต่ำกว่าพุทธสมเด็จพุทธจารย์โตเล็กน้อยครับ ไม่เท่าครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ ครับ นี่ครับตะเข็บข้างต่างๆก็ต้องดูนะครับ ครับ อย่าให้เขาเอาของเลียนแบบมาให้ท่านดูและชมนะครับ จะติดกับดักของพวกสตอรี่ต่างๆของพวก เซียนที่ไม่หวังดีครับ ดูครับมีครับผมไม่ได้เจาะจงว่าใครนะครับใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยครับอย่างนี้ครับถึงจะแท้ครับ ถ้าอย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ครับดูครับ พูดให้มันชัดๆครับ ให้มันตรงเป็นสัจธรรมครับตรงไปตรงมาครับ ไม่เบี่ยงเบนครับนี่ครับ ความแห้งต้องดูนี่นะครับความเก่าครับ ครับดูความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์การยุบย่นย่อครับเป็นย่นเป็นหนังช้างแล้วครับ ดูไหมครับความเก่าครับโมเลกุลดินต่างๆโมเลกุลแป้งเขาขึ้นมาครับ เกิดขึ้นมาจากในเนื้อนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับด้านล่างครับรอยผลักขึ้นจากแม่พิมพ์ครับ นี่ครับ รอยนิ้วที่ผลักขึ้นจากแม่พิมพ์ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับมันจะบุ๋มอย่างนี้ทุกองค์นะครับเป็นอย่างนี้เกือบทุกองค์ครับ รอยยุบครับเวลาดันเข้าครับ ครับข้าวของผงมวลสารที่มีความเหลวอยู่เขาก็ยุบตัวแล้วครับครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ผมจะทำไม่นานนะครับประมาณ10 นาทีเศษครับชมครับชมไปด้วยกัน ครับอย่างนี้เป็นเขาเรียกว่าวัดรังสีครับ พระวัดรังสีครับ ครับเป็นพระ100 กว่าปีนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ อย่างนี้จึงจะแท้นะครับถ้าใหม่ๆสวกๆอยู่นั่นนะความแห้งมันไม่ได้คุณต้องพิจารณาดีๆนะครับ บางครั้งก็อาจจะมีคนทำเลียนแบบขึ้นมาก็ได้นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยครับ ครับ สวยไหมครับ ชัดไหมครับผมถ่ายชัดๆครับภาพผมจะอยู่ใกล้ๆกล้องครับ <coughs> ไม่ได้ถือไกลๆให้ท่านดูแล้วบอกซื้อมาแพงๆนะครับ ครับสตอรี่มันเยอะนะครับท่านต้องมีใช้สติและปัญญาในการพิจารณาครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับวัดรังสีครับ สมเด็จวัดรังสีครับ ครับดูอย่างนี้ครับ สวยไหมครับใช่ไหมครับ สวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรไปลงยังมีอีกจำนวนมากครับผมได้ห่างหายไปหลายอาทิตย์ครับ ครับ ครับ ดูและชมครับ ครับด้วยความปรารถนาดีครับ จากบารมีอาจารย์โลครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจารย์โลครับ สวัสดีครับ